สวัสดีครับแฟนแฟน YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้ครับเป็นคิวของ The Hero ยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์นะครับขวัญใจของแฟนๆมวยหลายคนในโลกโซเชียล และในไฟต์นี้ครับจะเจอกับนักสู้สายลุยจากแดนหมีขาว มาติดตามรับชมกันครับ คู่นี้นี่ห้ามกระพริบตาโดยเด็ดขาด เพราะเกมจบแบบเด็ดขาดจริงๆ ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตาม กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆ อีกเยอะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก Kunlun Fight ครั้งที่ 57 นะครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2017 นะครับ หรือตรงกับปีพศ 2560 ที่ซันหยา ไหหนานหรือเกาะไหหลำนะครับ ประเทศจีน นักชกไทยของเรานะครับ นั่นก็คือ The Hero ครับ ยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์นะครับ เจอกับทางด้านของไซฟูฮัมบาฮาดอฟ นักชกชาวรัสเซีย คู่นี้ต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัด 70 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกนะครับ โอ้โห มาถึงนี่จ้องหน้าจ้องตาครับ ไม่ละสายตาเลยครับ นักชกชาวหมีขาวก็มองกลับเหมือนกันครับโอ้คู่นี้นี่มีการ ก่อนจะลงแข่งจริงๆ มีสงครามจิตวิทยาด้วยนะครับ ยอดแสนไกลไฟต์นั้นนะครับ อายุ 32 ปีครับ สูง 171 เซนติเมตร ไซฟูนี่ 24 ปีเท่านั้นเองนะครับ สูง 175 เซนติเมตรครับกำลังอยู่ในวัยห้าวเป้งนะครับ นักชกรัสเซียนี่กางเกงดำนะครับ น่าจะมีเชื้อสายมุสลิมด้วยนะครับ เดินเข้าหาครับ ยอดแสนไกลสกัดด้วยการเตะขาครับมีเตะขาเหมือนกันครับเตะขาอีกทีครับ แม่วัด เรียกว่าทดสอบคุณภาพช่วงล่างกันอยู่นะครับ ตอนนี้ต่อย 1-2 ครับมาต่อยหน้ากวนครับไซฟู แล้วเป็นฝ่ายเดินด้วยนะครับ ยาวกว่าแล้วเดินเข้าหาด้วย ยอดแสนไกลค่อยๆนวดขาไปหนึ่งทีครับ ไซฟูนวดคืน ขยับกระแทกยับไปครับยอดแสนไกล นี่ครับกระแทกยับแล้วก็เตะขาครับแม่ทรงประเภทมวยอาวุธหนักเลยครับนี่ครับเตะขาอีกแล้วครับ ขยับแล้วเตะขาเลย ไซฟูก็เตะคืนครับแม่ทีต่อทีดอกต่อดอกเลยครับเรียกว่าคุณมาไงผมมางั้นครับตบฮุกซ้าย กระแทกยับขวา เดินหน้าครับยอดแสนไกลเตะขามีเสียหลักหน่อยนึง ยังเดินครับทางด้านของไซฟูครับเสียบเข่าไปหนึ่งดอก เตะขาครับ เตะให้มันสั้นๆเตี้ยๆเท่าๆกันหน่อยนะครับ ทำในครับ หาเหลี่ยมตีอยู่ครับตีไม่ได้ก็ผลักออกไป ครับโอ้ยต่อย 1-2 งัดอัปเปอร์คัต ยอดแสนไกลกระแทกยับครับทำลายจังหวะไปครับ นี่ครับกดวางซ้ายไปครับยาวๆซ้ายยาวๆเอามีซ้ายคืนเหมือนกันครับทางด้านของไซฟูอุ้ยต่อยหมัดซ้าย ทิ่มหมัดหลังนี่ มันโดนเต็มๆก็ต้องมีเจ็บกันบ้างครับ ค้ำไปค้ำแล้วแหมผลักออกไปครับยอดแสนไกล เดินเข้าหาครับไซฟูครับถีบ ยอดแสนไกลถีบบ้างครับ ดันแขนแล้วเสียบ ไม่ได้จับไม่ได้เกี่ยวคอนะครับดันแขนแล้วเสียบครับเทคนิคนี้ ขวางแล้วแทง ขวางแล้วตีนะครับ เอามือนี่ดันหรือว่าอุดบริเวณจมูกไว้ครับแล้วก็เสียบเข่า แม่โดนขาเริ่มครับแม่เริ่มมีสะดุ้งเหมือนครับไซฟูโดนเตะขาแล้วมีสะดุ้งครับ ช่วงล่างชักมีปัญหาครับเอาโดนครับแม่ต้องยกบังเลย แม่พอเตะขาปุ๊บนี่แก รัวหมัดนะครับยอดแสนไกล ขยับ นี่ครับถีบโอ้ถีบยอดหน้าเลยครับจังหวะนี้มีตบฮุกขวา ต่อยซ้ายลำตัวกระแทกยับครับแล้วเตะขาเสียหลักครับ ไซฟูยังเดินเข้าหาครับ แต่เมื่อสักครู่นี้เริ่มมีออกอาการครับจากการโดนเตะขานะครับเกี่ยว พยายามจะเข็นให้ล้มครับไม่ล้มครับ กรรมการต้อง แงะออกมาครับ เป็นฝ่ายเดินหาบ้างครับทางด้านยอดสกายอุ้นี่ครับตบฮุกหน้าครับหมัดขวาหน้า เตะขา แม่ตามสูตรเลยนะครับ ค่อยๆขยับเดินเข้าหาครับกดดันไปเรื่อยๆเบียดไปเรื่อยๆครับ ไซฟูนี่โดนหนักๆชักถอยแล้วครับ นี่ครับค้ำแล้วเสียบ ค้ำแล้วเสียบครับนี่ครับดอกนี้ ขวางแล้วแทงค้ำแล้วเสียบหมดยกแรกครับ ยกที่2ต่อเนื่องรัวๆแล้วครับมาชิงต้นน้ำครับชิงเดินเข้าหากันครับยอดสกายผลักแล้วนี่ครับสาดซ้ายซ้ายคืน กระแทกยับ ยังหาจังหวะงามๆอยู่ครับกระแทกยับแม่จะออกซ้ายไม่ได้ออกครับนี่ครับโอ้ยต่อยปรากฏว่านี่ครับซ้ายหลังครับ โอ้โหหล่นเลยครับ กระแทกหมัด ตรงครับหมัดตรงครับขวาหน้าครับแล้วก็ตามไปด้วยซ้ายครับไซฟูนี่หล่นเลยครับ แม่ลุกขึ้นมาก็ยังไม่มีอาการครับแต่ในกติกาของฝรั่งครับอย่างที่เรารู้ครับล้มนี่ไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่นั้นนะครับต้องนับนะครับ แม่ก็ดูไม่ยังไม่เสียหายอะไรมากครับอุ้ยโดนจังหวะนี้ครับซ้ายสูงโอ้โหเล่นของสูงครับยอดแสนไกลซ้ายหมัดหลัง ตบฮุกหน้าครับเสียบเสียบ โอ้ทำเป็นชุดจริงๆครับ เริ่มมาอย่างต่อเนื่องครับนาทีนรกนาทีอำมหิตมาแล้วครับงัดอัปเปอร์คัตครับโอ้หมัดหน้านี่ก็งัดอัปเปอร์คัตได้ด้วยครับ ต่อยได้หลากหลายจริงๆทางด้านของยอดแสนไกลครับ หาไม่น้อยนะครับนักมวยไทยอู้จังหวะนี้ครับที่หมัดซ้ายหลังครับ ที่มีครับโอ้เริ่มจ้วงครับเริ่มยำแล้วครับเริ่มเลือกเป้าแล้วครับโอ้ยงัดอัปเปอร์คัตต่อย 1-2 พักแล้วนี่ครับจ้วงลำตัวโอดมีทั้งล่างสลับบนเลยครับแล้วมีเตะขาโอ้ต้องวิ่งหนีครับโอ้ต้องวิ่งหนีครับอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตโอ้เรียบร้อยครับหล่นครับเอ้า จบแล้วครับพี่เลี้ยงของทางด้านไซฟูครับโยนผ้ายอมแพ้เลยครับ แม่ทนเห็นนักมวยของตัวเองนี่โดนทารุณไม่ไหวครับ โอ้ต้องบอกว่านี่ครับโอ้ยงัดอัปเปอร์คัตครับโอ้ดอกนี้ครับ ขวาหน้า งัดอีกครับโอ้แล้วเป็นการต่อยทะลุการ์ดเลยนะครับ โอ้นี่ครับสามหมัดซ้อนครับ ไซฟูบอกไม่ไหวแล้วครับ ลูดลงไปนอนดีกว่าครับวันนี้ครับช็อตนี้วิ่งหนีครับต้อง หันหลังเผ่นแนบเลยครับ โดนช็อตนี้ นะครับโอ้โหผ้ามาทันทีครับ เดี๋ยวขืนชกมากกว่านี้รับอาวุธมากกว่านี้เดี๋ยวตายขึ้นมานี่ยุ่งครับ เรียบร้อยครับทางด้านของยอดแสนไกลครับต้องบอกว่าไฟนี้นี่ แกใช้หมัดเป็นชุดจริงๆครับโดยเฉพาะอัปเปอร์คัตนี่3ดอก ซ้อนๆเลยครับ ไซฟูนักชกชาวรัสเซียครับเป็นฝ่ายเรียกว่า หงายท้องหงายไส้ครับแพ้น็อกไปในยกที่2ครับต้องบอกว่า อำมหิตจริงๆครับ ออกได้ต่อเนื่องและก็ดุดันมากๆเลยสำหรับยอดแสนไกล รับชมจบที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับมวยคู่นี้ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับอย่าลืมนะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยทางช่องเรามีมวยดีๆสนุกๆอีกเพียบครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ